สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาเจอกันกับครูโชติการอีกครั้งนะคะในวิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะวันนี้ครูโชจะพามาเรียนเรื่องการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยนะคะต้องบอกก่อนว่าเรื่องราวของอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ซึ่งเป็นหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายแล้วนะคะของนักเรียนชั้นป.4 ในเรื่องของวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองเนาะ นักเรียนขาพร้อมที่จะนั่ง time machine ย้อนเวลาเพื่อไปดูว่า 700 ปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะในประเทศไทยของเรา ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยนะคะก็จะตรงกับมาตรฐานส 4.3 แล้วก็ตรงกับตัวชี้วัดส 4.3 ป 4/1 ค่ะเมื่อเราเรียนเรื่องนี้เสร็จแล้วเราจะต้องอธิบายพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยโดยสังเขปครูเชื่อว่าเด็กๆจะต้องสงสัยว่าคำว่าโดยสังเขปเนี่ยมันแปลว่าอะไรเนาะบางคนไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะคะโดยสังเขปก็คือแบบย่อๆสรุปแบบย่อๆแต่ไม่ใช่การเต้นแบบสายย่อโยโยโยไม่ใช่นะคะแต่เป็นการสรุปเรื่องราวที่เราเรียนเนี่ยแบบฉบับย่อๆลงนั่นเองนะคะอ่ะไปดูกันดีกว่า ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยนะคะครูโชอยากให้นักเรียนรู้จักคำนี้กันก่อนค่ะสถาปนา สถาปนาคำนี้หมายถึงการตั้งเมืองนะคะมาดูว่าเรื่องราวของการที่สถาปนาหรือการตั้งอาณาจักรสุโขทัยขึ้นมามีความเป็นมาอย่างไรแน่นอนเราจะต้องพูดถึงหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนาะเพราะว่าหลักฐานคือร่องรอยในอดีตใช้ศึกษาเรื่องราวในอดีตได้นักเรียนพอจะรู้ไหมว่าหลักฐานชิ้นสำคัญของอาณาจักรสุโขทัยคืออะไร and then ก็คือศิลาจารึกวัดศรีชุมนั่นเองนะคะศิลาแปลว่าก้อนหินหรือหินนะคะจารึกก็คือการสลักการเขียนลงไปฉะนั้นศิลาจารึกเนี่ยถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญเนาะเป็นการสลักเรื่องราวด้วย ตัวอักษรในสมัยโบราณที่เรียกว่าลายสือไทยเลยเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนกันอย่างละเอียดอีกทีนึงนะ นะคะเขาได้จารึกเรื่องราวการสถาปนาอาณาจักรไว้ว่าอย่างไรเรามาดูกันเลยค่ะ นะคะเขากล่าวไว้ว่าก่อนการสถาปนาก่อนการตั้งอาณาจักรเนี่ยบริเวณนั้นน่ะมันเป็นแค่เมืองเล็กๆนะคะที่ชื่อว่าเมืองสุโขทัยโดยมีเจ้าเมืองชื่อว่าพ่อขุนศรีนาวนำถุมซึ่งท่านเนี่ยเป็นพระราชบิดาถ้าพูดภาษาเราก็คือเป็นคุณพ่อเป็นพ่อของพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราชนั่นเองเนาะพ่อขุนศรีนาวนำถุมเนี่ยท่านเป็นเจ้าเมืองเมืองสุโขทัยซึ่งเป็นเมืองเล็กๆอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำยมนะคะท่านได้สวรรคตนะคะเมื่อท่านสวรรคตหรือท่านเสียชีวิตลงไปแล้วเนี่ยนะคะก็มีชนชาติอยู่ชนชาติหนึ่งได้เข้ามายึดอำนาจมายึดเมืองสุโขทัยชนชาติที่กล่าวถึงนั้นก็คือ ขอมนะคะ ขอมหรือเขมรหรือถ้าปัจจุบันก็เรียกว่ากัมพูชาเนี่ยนะคะชนชาติขอมเนี่ยได้เข้ามายึดอำนาจไว้ซึ่งขุนนางขอมณตอนนั้นนะผู้นำขอมที่เข้ามายึดอำนาจมีชื่อว่าขอมสบาดโขนลำพงชื่ออ่านยากมากเลยลูกขอมสบาดโขนลำพงนะคะเป็นขุนนางขอมในตอนนั้นเนาะได้เข้ามายึดเมืองสุโขทัยไว้ภายใต้อำนาจของตนเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็มีผู้นำคนไทยนะคะรวมกำลังขับไล่ขอมออกไปจากเมืองสุโขทัยผู้นำคนไทยที่ครูกล่าวถึงนั้นก็คือพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราชนะคะกับพ่อขุนบางกลางหาวเจ้าเมืองเมืองบางยางสองท่านเนี้ยเป็นเพื่อนรักกันเป็นพระสหายกันนะคะหลังจากที่ขับไล่ขอมออกไปได้แล้วนะคะพ่อขุนผาเมืองก็ได้อภิเษก คำว่าอภิเษกคำนี้ไม่ได้แปลว่าแต่งงานกันนะเพราะมันไม่ได้มีคำว่าสมรสเนาะนักเรียนคงเคยได้ยินคำว่าอภิเษกสมรสเนาะแต่มันไม่ได้มีคำว่าสมรสฉะนั้นไม่ใช่การแต่งงานกันผู้ชายกับผู้ชายไม่แต่งงานกันนะคะพ่อขุนผาเมืองได้อภิเษกก็คือการแบบทำพิธีแต่งตั้งโดยการถือน้ำเลยแหละมีการรดน้ำแต่งตั้งพิธีการแบบให้ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่สถาปนาอาณาจักรขึ้นมาใหม่เลยก็คืออาณาจักรสุโขทัยนอกจากนั้นแล้วนะคะพ่อขุนผาเมืองก็ยังพระราชทานพระนามใหม่ให้ด้วยนะคะให้มีนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะ เห็นไหมนะคะโอ้มีบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพ่อขุนผาเมืองไม่ขึ้นครองราชย์เองอ่ะทำไมต้องอภิเษกเพื่อนล่ะก็เป็นเพราะว่าพ่อขุนผาเมืองมีเหตุผลส่วนพระองค์เนื่องจากพระองค์เนี่ยมีมเหสีหรือพระชายาเนี่ยเป็นเหมือนกับธิดาของกษัตริย์เขมรได้พระราชทานมามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันก็เลยไม่อยากขึ้นครองราชย์เนาะก็เลยให้เพื่อนสนิทซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องเขยด้วยเนี่ยขึ้นครองราชย์เลยแล้วก็สถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้นมานะคะในปี 1792 นะคะ ค่ะสำหรับพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะพ่อขุนศรีอินทราทิตมีพระนามเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาวซึ่งท่านเป็นปฐมกษัตริย์ปฐมคำนี้แปลว่าแรกหรือหนึ่งปฐมคำนี้แปลว่าแรกหรือหนึ่งปฐมกษัตริย์ก็คือกษัตริย์พระองค์แรกแห่งอาณาจักรสุโขทัยนอกจากนั้นแล้วท่านยังเป็นต้นราชวงศ์พระร่วงด้วยนะคะเป็นราชวงศ์ที่ปกครองอาณาจักรสุโขทัยโดยมีกษัตริย์ทั้งสิ้น9พระองค์ด้วยกันปกครองยาวนานเกือบ200ปีด้วยกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูเรามาทำความรู้จักว่ากษัตริย์ทั้ง9พระองค์แห่งราชวงศ์พระร่วงแห่งอาณาจักรสุโขทัยมีพระนามว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ ลำดับกษัตริย์ลำดับที่1นะคะพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะนี่ไงท่านมีพระนามเดิมว่าอะไรนะครูพูดหลายครั้งแล้วนะคะพ่อขุนบางกลางหาวนะคะต่อมาพ่อขุนบานเมืองลำดับที่3คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะและลำดับที่4คือพระยาเลอไทยลำดับที่5พระยาง่วนำถุมลำดับที่6พระมหาธรรมราชาที่1หรือพระยาลิไทยนะคะ7พระมหาธรรมราชาที่2หรือพระยาลือไทย 8พระมหาธรรมราชาที่3หรือพระยาไสลือไทยและลำดับสุดท้ายแห่งราชวงศ์พระร่วงนะคะก็คือ พระมหาธรรมราชาที่4หรือพระยาบรมปาลนั่นเองนะคะครูอยากให้นักเรียนรู้ประวัติแบบเล็กๆคร่าวๆนิดๆหน่อยๆพอนะคะเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปกันเลย สำหรับกษัตริย์พระองค์แรกก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตบทบาทสำคัญก็คือท่านก่อตั้งราชวงศ์พระร่วงนะคะแล้วท่านก็สู้กับขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดที่มาตีเมืองของท่านเนี่ยนะคะท่านสู้จนชนะต่อมาลำดับที่2พ่อขุนบานเมืองกษัตริย์พระองค์นี้นะคะพ่อขุนบานเมืองเนี่ยถือว่าเป็นลูกชายองค์โตของพ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นพระราชโอรสองค์โตนะคะขึ้นครองราชย์ปีไหนเนี่ยมันไม่ปรากฏ ในศิลาจารึกนะคะแต่ว่าก็มีคร่าวๆว่าท่านได้รวบรวมเมืองต่างๆแต่กำลังสำคัญของท่านนะคะก็คือน้องชายของท่านเองมีชื่อว่าพระรามคำแหงเนี่ยเป็นผู้มีบทบาทสำคัญที่ช่วยท่านในการรวบรวมบ้านเมืองนะคะรวบรวมเมืองต่างๆนะคะต่อมาลำดับที่3พระพ่อขุนรามคำแหงมหาราชจะพระอยู่เรื่อยเลยครูโชขอโทษพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะท่านมีศักดิ์เป็นน้องชายของพ่อขุนบานเมืองนอกจากนั้นแล้วท่านก็เป็นลูกชายเป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตด้วยเนาะนะคะเห็นความสำคัญของ3ลำดับแรกอย่างและดูชื่อนะคะนักเรียนสังเกตชื่อนะ3ลำดับแรกขึ้นต้นด้วยพ่อขุนนะ อันนี้ก็จะนำไปสู่เรื่องต่อๆไปได้อีกเนาะ ต่อนะคะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยกษัตริย์ลำดับที่3เนี่ยท่านเป็นบุคคลที่สำคัญมากๆเลยนะคะของอาณาจักรสุโขทัยเพราะว่าในสมัยของท่านนั้นอาณาจักรเนี่ยรุ่งเรืองสูงสุดมีการขยายดินแดนไปได้กว้างขวางมากเลยนะคะแล้วท่านก็ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมาด้วยทำให้คนไทยเรามีตัวหนังสือใช้เป็นของเราเองมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วท่านก็เป็นบุคคลแรกที่รับพระพุทธศาสนานะคะนิกายเถรวาทเนี่ยมายังดินแดนสุโขทัยด้วยนะคะท่านสนับสนุนให้นับถือศาสนาพุทธนะคะ จริงๆมีประวัติอีกมากมายแต่เราจะไปเรียนในบทท้ายๆที่เกี่ยวกับบุคคลสำคัญอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อมาลำดับที่4พระยาเลอไทยเนี่ยในสมัยในยุคของท่านขึ้นครองราชย์เนี่ยท่านเป็นบุคคลที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะก็เลยมีการสนับสนุนให้ศึกษาพระไตรปิฎกอย่างจริงจังนะคะมีการส่งพระสงฆ์ให้เดินทางไปศึกษาพระพุทธศาสนาที่ลังกานะคะลังกาก็คือประเทศปัจจุบันนี้ก็คือประเทศศรีลังกาเนาะ ต่อมาในสมัยลำดับที่5พระยาง่วนำถุมเนี่ยเป็นยุคที่เขาเรียกว่ายุคมืดมีการจราจรเกิดขึ้นมีเมืองต่างๆที่แข็งเมืองคำว่าแข็งเมืองก็คือไม่ยอมสวามิภักดิ์ไม่ยอมอ่อนน้อมต่อเมืองสุโขทัยจึงทำให้มีการต้องไปปราบปรามเมืองต่างๆเกิดจราจรเกิดความแตกแยกวุ่นวายไปหมดเลยนะคะจึงทำให้รัชทายาทในสมัยนั้นก็คือพระมหาธรรมราชาที่1นี่แหละตอนนั้นเป็นพระยาลิไทยเนาะเป็นรัชทายาทเป็นลูกชายเป็นพระราชโอรสของพระยาง่วนำถุมเนี่ยท่านก็ได้เข้ามาปราบจราจรจนสงบศึกนะคะท่านก็ได้ขึ้นครองราชย์นะคะเป็นกษัตริย์ลำดับที่6มีพระนามว่าพระมหาธรรมราชาที่1ในยุคของท่านเนี่ยท่านก็ศรัทธาศาสนาพุทธเช่นเดียวกันท่านออกผนวดด้วยคำว่าทรงผนวดก็คือ ออกบวชเป็นพระนะคะแล้วก็มีการย้ายเมืองหลวงจากเมืองสุโขทัยย้ายไปที่เมืองพิษณุโลกในยุคของท่านเนี่ยในยุคสมัยรัชสมัยของท่านเนี่ยมีปัญหาความขัดแย้งกับอยุธยาด้วยนะคะ ต่อมาในสมัยของพระมหาธรรมราชาที่2เนี่ยนะคะพระมหาธรรมราชาที่2เนี่ยในยุคนั้นสุโขทัยเนี่ยยอมอ่อนน้อมยอมสวามิภักดิ์ยอม ให้กับอยุธยานะคะ ต่อมาในสมัยของพระมหาธรรมราชาที่3หรือพระยาสายลือไทยเนี่ยสุโขทัยได้ทำสัญญาเป็นพันธมิตรกับพระเจ้าน่านก็คือคำว่าเป็น สัญญาพันธมิตรก็คือช่วยเหลือกันถ้าเกิดมีเมืองอื่น มาตีเมืองสุโขทัยน่านก็ต้องมาช่วยเนาะถ้าเมืองน่านถูกใครมาตีเมืองสุโขทัยก็ต้องไปช่วยน่านนะคะก็คือเป็นสัญญาพันธมิตรเป็นเพื่อนกันเป็นบ้านเมืองที่นะคะเป็นเพื่อนกันนั่นเองเนาะคอยช่วยเหลือกันนะคะต่อมา ในสมัยสุดท้ายก่อนที่สุโขทัยจะปิดฉากลงเนี่ยนะคะในสมัยของพระมหาธรรมราชาที่4เนี่ยนะคะยุคนั้นเป็นยุคที่นะคะ สุโขทัยเนี่ยตกเป็นเมืองประเทศราชเป็นเมืองขึ้นของอยุธยาแล้วแล้วก็ถูกผนวกรวมเป็นส่วนหนึ่งของอยุธยาในปีพุทธศักราช 2006 นะคะถือว่าเป็นการปิดฉาก ความรุ่งเรืองของอาณาจักรสุโขทัยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับเรื่องการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยก็มีเกร็ดความรู้เพียงเท่านี้ครูโชก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนไม่มากก็น้อยและถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดครูโชก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้ากับความรู้เกี่ยวกับอาณาจักรสุโขทัยกันต่อวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะหมั่นทบทวนความรู้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ